เชิญท่านเจะอามิงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานฮะ <coughs> กระผมได้ อ่าน ผลการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน ที่ท่านได้มารายงานต่อสภาผู้แทนราษฎร ก็ผมเป็นห่วงให้ท่านประธาน ผมเป็นห่วงกับข้อเสนอแนะที่ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนได้รายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะข้อที่ 3 ที่ให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติสอบสวนวินัยและดำเนินคดีอาญาต่อผู้กระทำความผิดกับพวกในที่สุด ก็ไม่ได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งท่านประธานนะ ที่ผมเป็นห่วงว่าในกรณีอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นอีกมากมาย ในประเทศแห่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดกระบวนการในการกระทำความผิด เกิดขึ้นได้ให้มีการสอบสวนและทางพระท่านนายกรัฐมนตรีได้มีบัญชาให้มีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งตามอำนาจหน้าที่ให้แล้ว แต่กระบวนการที่เราจะต้องคิดในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ว่า ในเมื่อมีการบัญชาจากพระท่านนายกรัฐมนตรีลงไปยังหน่วยงานซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ดำเนินการตาม ในที่สุดคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็คือยักษ์ไม่มีกระบอง ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็เปรียบเสมือนยักษ์ไม่มีกระบองไม่มีกระบองยังไงครับท่านประธาน ก็กระบวนการทั้งหมดอย่างที่ท่านสมาชิกที่ได้กรุณาอภิปรายก่อนหน้านี้กระบวนการมันก็เวียนอยู่อย่างนี้ครับ สอบสวนพอไปเจอผู้กระทำความผิด ในที่สุดก็โยนกลับมาที่สภา วันนี้ ผมเห็นด้วยกับท่านสมาชิกที่อภิปรายอยู่ ก่อนหน้านี้ว่า สภาผู้แทนราษฎรจะต้องทำให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเป็นยักษ์ที่มีกระบองเสียที สภาแห่งนี้จะต้องหยิบยกเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาไม่เช่นนั้นแล้วคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนไม่สามารถที่ จะไปตรวจสอบใครได้เลยครับ พอไปตรวจสอบขึ้นมาปั๊บมีปัญหาเป็นประเด็นปัญหากับสังคมแล้ว ก็ไม่สามารถดำเนินการยังไง ไม่สามารถที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลย สิ่งเหล่านี้ครับที่สภาผู้แทนราษฎรจะต้องคบคิดกัน จะต้องวางกรอบเพื่อ ให้อำนาจกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ให้มีอำนาจในการกระบวนการในการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งโดยอาจจะเป็นการดูแลในเรื่องกฎหมายเพิ่มเติมอย่างนี้ต้องทำสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะท่านประธาน กระบวนการเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมเชื่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นหลายเรื่อง น่าจะมีในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแต่กระบวนการเหล่านั้นหากมีการสอบสวนแล้วเป็นไปอย่างนี้อีกแล้วครับ สังคมเท่ากับ ไม่ได้อยู่ในกระบวนการในการตรวจสอบและก็ไม่สามารถที่จะดำเนินคดีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าอย่างนี้มันสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ต้องให้ความสำคัญผมตั้งข้อสังเกตไว้กับสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะนำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมและเห็นด้วยที่จะต้องให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อ ดูในรายละเอียดต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญคุณ เจ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ก็ผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตและก็ขอถามไปถึงคณะกรรมาธิการว่า ในการถอนตัวของ ผู้ที่ได้เสนอตัวขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกฮะ อยากจะถามทางคณะกรรมาธิการว่า8 รายที่ขอถอนตัวเนี่ยฮะเห็นด้วยกับท่านสมาชิกผู้มีเกียรติที่ได้อภิปรายเมื่อสักครู่ว่า มีอยู่เรื่องเดียวฮะด้วยความรวดเร็ว และเรียบร้อยจึงขอถอนตัวไม่มีเหตุผลอื่นเลย จะมีอยู่รายหนึ่งฮะท่านประธาน ไปดูในรายของท่าน ถาวรพนิชพันธ์ ไอ้นี่เป็นรายที่มีการถอนตัวแต่ว่าการเขียนหลักการและเหตุผลที่การขอ ถอนตัวเนี่ยนะฮะแตกต่างกัน ของท่านถาวรพูดถึงว่าเพื่อความเหมาะสม เพื่อ คณะรัฐมนตรีจะได้พิจารณาผู้ที่เหมาะสมใหม่จึงขอถอนตัว นอกนั้นเนี่ยนะฮะท่านประธานถ้ากลับมองดูให้ดีว่า ผมมีข้อข้องใจว่ามันมีการบล็อกไหม ข้อความเดียวกันในการเขียนในการขอถอนตัวเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยข้อความเดียวกันเป็นข้อสงสัยฮะ ผมมีข้อสงสัยเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่า ถ้าอย่างนี้มันจะมีการบล็อกในคณะกรรมาธิการหรือไม่ ผมมีความข้องใจผมจำเป็นที่ต้องถามทางกรรมาธิการผ่านไปยังท่านประธานไปถึงทางกรรมาธิการช่วยกรุณาตอบข้อสงสัยนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านเจะอามิงครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กระผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกต ต่อเรื่องการรายงานผลปฏิบัติงานของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ประจำปี 2550 ที่ได้นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมขออนุญาตเรียนท่านประธานว่า ผมได้อ่านข้อมูล ที่ได้นำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตถึงคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สิ่งที่ผมอยากจะเห็นเพิ่มเติมในการรายงานของคณะกรรมการ อีกอย่างหนึ่งก็คือกระบวนการการค้ามนุษย์ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า กับผมก็ได้เคยติดตามได้ทำงานของสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้ติดตามเรื่อง การนำผู้คน ซึ่งเป็นทั้งแรงงาน แม้กระทั่งกรณีโรฮิงญาที่ระนอง ผมได้ พบ ว่า ส่วนหนึ่งเป็นกระบวนการการค้ามนุษย์เกิดขึ้น และกระบวนการการค้ามนุษย์นี้มันมีการผสมโรงครับ ระหว่างชาวต่างชาติกับบุคคลภายในประเทศ การนำกระบวนการการค้ามนุษย์ นำมนุษย์เข้ามาผ่านประเทศไทยถึงแม้จะไปโลกที่3ประเทศที่3ก็จริง แต่กระบวนการที่เราจะต้องคิดถึงในกรอบของความมั่นคงก็คือว่า คนเหล่านี้ถ้าเกิดผ่านเข้ามาและติดค้างอยู่ในประเทศไทยมันจะมีผลต่อด้านความมั่นคง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีคนภายในประเทศให้ความร่วมมือ กระบวนการเหล่านี้ถ้า อยากจะฝากไปถึงคณะ ทั้ง สำนักป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้กรุณาให้ความสำคัญ นะ โดยเฉพาะท่านมีสายลับอยู่ในพื้นที่ ท่านก็พยายามหาข้อมูลเรื่องนี้ สิ่งที่ผมอยากจะเรียนที่ผมได้ข้อมูลอย่างชัดเจนที่สุดก็คือว่า คนที่ถูกนำเข้ามาเนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์ติดตามลำตัว บางรายก็เขียนไว้ที่เสื้อ และผมได้เคยทดลองให้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ซึ่งมีความรับผิดชอบในด้านความมั่นคง ก็ได้โทรศัพท์ เผอิญโทรศัพท์ก็ไปติด2ราย นะเป็นคนที่อยู่ ในประเทศเรานี่แหละครับ กระบวนการเหล่านี้เป็นเรื่องที่ล่อแหลม ทางสำนักงานจะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ากระบวนการที่ผ่านเข้ามานี้ ถ้าเกิดมีการแฝงด้วย ด้านความมั่นคงแล้วเนี่ยมันจะเป็นภัยต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง และเท่าที่ผมทราบต่อมาเพิ่มเติมก็คือว่า คนที่ผ่านเข้ามานี่มีการจ่ายเงินจ่ายทอง รายหัวต่อหัวต่อคน ผ่านเข้ามาในประเทศ ก็อยากจะฝากทาง สำนักงานป้องกันการปราบปรามการฟอกเงินด้วยช่วยกันให้ติดตามและก็ น่าจะให้ความสำคัญ